โหลดออนไลน์เสร็จแล้วเราจะไม่คิดไปเล่นนะเรื่องอีกเลยนะครับ เพราะว่าแม่งยากชิบหาย โอเค รู้สึกว่าเราอยู่ในเชียงไฮ้นะไทยเชียงไฮ้อยู่ที่ประเทศจีน
เชียงไฮ้
เชียงไฮ้ปะพูดเชียงไฮ้ไหม เออมึงจะเซียนไฮ้อ่ะยึดเซียนอ่ะเอ้ยเดี๋ยว
เออได้ไงนะ เอออันนี้เอาฮอ ไม่ได้แต่เกิดเลย
แล้ว เอานี้ดีกว่า
เก็บ
ไปแล้ว หืม เดี๋ยวไม่ใช่การเอารถคันนี้เลย โอ้กูเห็นอนาคตแล้ว เดี๋ยวเราจะเอารถขึ้น
I'm sorry, man.
รถใหญ่อยู่ไหนใหญ่เกิน เล็กไม่ได้
กัน
อะไรสเตตัส พลังของมันบีบแต่
Objective Echo has been taken.
สามเหลี่ยมดิ
เรียกทำไม
อ๋อจำไปละที่มันเป็นรถ
โอ้แต่ตึกอยู่ไหนคน อยู่ไหนวะ นี่นี่ฉันไม่รู้ ทำอะไรเนี่ย โอ้เพื่อนยิง ไป
We have just taken control of Objective Charlie.
โอ้ย
The west of your location appears to be an enemy helicopter.
เอาตรงนี้ดีกว่าขึ้นได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยจะออกทำไมวะ ขึ้นต่อขึ้นต่อ ไปละจะไปไหนดี เบรกเลยนี่ขึ้นลิฟต์ได้นะ ตึกที่มีลิฟต์อะนะ เดี๋ยวนะหายพวกนั้นไม่เจอเลย เข้าบวกยังไงก็หาไม่เจอเจี๊ยบ ที่มีอะไร โอ้นี่ตึกดีชนเลย GTA นี่คือครีโอ้อัพแล้วใช่ไหม นี่ ใช่ไหม
Objective Echo has just been neutralized. Wait up! I need a ride!
ไม่ใช่
I've spotted a hostile AT soldier just west of your position.
โอเคค่อยๆค่อยๆ ไม่ห่วยทิ้งห่วยคอยคอย ที่ไหน อะไรวะเนี่ย โอ้ยกูลงง่ายกว่า ไป capture ยัง capture แล้ว มี cap แล้ว วืดตูมไปดูรุ่นประกรณ์มาเมมอ้าวพี่ดู พี่รุ่นประกรณ์ อ๋อนี่พี่เล่นคนเดียว
Hostile chopper spotted. Just west of where you are.
เราเล่นพี่เดี๋ยวไลฟ์เสร็จเราไปเล่น GTA พี่อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบไป พี่ปกรณ์อย่าเพิ่งรีบไปพี่ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จ มาละ ไปแล้ว โอ้ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จไปเล่นกับ GTA กับพี่นะพี่ใจเย็นก่อน รถถังนี้ก็ไม่ใจเย็นเลย โอเคเราไปเกิดบน
เนี่ยรถถัง
ตึกด้วย ในตึกอะในตึกวะ
เนี่ยขึ้นฮอมาแล้วนะขึ้นฮอ
นี่ โอ้ กูลงเลยได้ไหมเนี่ย
โดนลงนะ โย่
นั่น เห็นแล้วละเห็นละเห็นประตู มาช้าตรงนี้เนี่ยนะ
Guys have spotted an enemy machine gunner west of you.
โดดด้วยนะ ชี้หา ในตึก GTA เนี่ยท่านผู้ชมนี่แลนดิ้งตรงนี้
Objective Echo is neutralized.
นี่แหละทำได้ดี
Objective Echo is neutralized.
โอเคออกพี่บอกโอเค เดี๋ยวเราเลย เดี๋ยวมันคือ โอ้โหโดนก็บ้า ทำโค้ด เ
I spotted enemy vehicle due east of where you're at.
ดี๋ยวจะแบบแม่นๆบางทีแบบโอ้กูแม่นไหมล่ะโอ้โหเราไม่ได้ โดนก็บ้า ไป ลงเว้ยใช่ไหม โอเคเกือบไม่ผ่านกระสุนมาแล้ว โอ้มันก็คืออะไรแดงๆ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปอย่างเร็วเลย
มีโฆษณาน้ำหอมด้วย
สนามน้ำหอมตาเลออ่อนใช้น้อยใช้มากเหม็นชิบหายอย่างกับควายอย่างกระแดกควายมา นี่ตึกใช่ไหม แล้วนี่เป็นตึกบอลที่ไป
Echo has been neutralized.
ไม่น่ามาไม่น่ามาโอ้ โอ้ยฟ้า ลิฟต์กูจะหนี คือลิฟต์ออกแล้วออก จะตายแล้ว โอ้ยโชคดีเรารอด เดี๋ยว เดี๋ยวเรา โอ้โหฟ้ากลับละกลับ โอ้กลับขึ้นไปข้างบนกลับด่วนข้างบนกูมีสิทธิ์รอดมากกว่า นี่ ว้าขึ้นบนตรงขึ้นบนโอเค รู้สึกว่าข้างนอกน่าจะน่ากลัวอ๋ออลิฟะ มีการลิฟต์ตกด้วยเหรอ โอ้ โอ้ ให้ตายเถอะ นี่มันของเล่นวู้ ไปเลยวู้ ไม่อู้ไม่ฮูละแม่ง ชัดเลยพี่เดียว ดู
เพราะอะไรไง
ขอเราไปขอมา โอ้ย
ต้น ฟังอยู่
โอ้อะ เดี๋ยว ขายอยู่ ตามเพื่อนเหมือนเพื่อนนะ เพื่อนโอ้ โอ้เช็ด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 
พอมัน
ไหน ตัวอยู่ตรงนี้เหรอ นี่เหรอโอ้
ไง
โอ้โอ้เราคงไม่สไนอ่ะสไนเกิน
ควาย
โคน
แม่งควาย
โง่โง่เด็กโง่เด็ก โง่เด็กโง่โง่เด็กโอ้ โคตรคนอื่นโดนอันนี้ไม่ต้องหันกลับเลย โอเค
ควายแล้วพี่ก็ตายวะ
โอ้ โอ้ย ฝ่ายเราไม่ ขึ้นชื่อกระตุก
ว่าไงไอ้
You some dick. You some dick.
โอ้โห
ขอไข่ทะเลจัง
เพื่อนมัน
ไม่ยึดแล้วท่านผู้ชม ยึดยึดยึด ยึดว่ะ ยึดว่ะยึดว่ะ โอ้ตกใจหมดกูจะเล็งลงไปวะก็ตกใจ ยิงธนู
แล้ว
มึงคนหรือมึงควาย มีปืนแต่เสือกยิงธนู ฉลาดแท้จักรแลเปียก
ใครปาระเบิดวะ
ไปแล้ว
โอ้โห มาตึกเลย
มีบอท to the land landing on the hill.
เจ็ด
Holy fuck เราจะมา landing บนตึกแล้วก็ยึดแบบเซียนเลย landing บนตึก landing บนตึก โอ้ โอเค เดี๋ยว
อุ้ยรถถังระวังยิงแตก
กูเห็นเพื่อนแล้ว
เฮ้ยระวังตกนะไม่มีกระจก
คุณมีสิทธิ์ที่จะตกแปลงแบบประตูมาก็แบบแม่งมาอยู่ตรงนี้พอดีก็ยิงกระจกแตกเลย เอ๊ยึดแทงหรือเปล่า
ยิงตกแค่ชั้นสองก็ตายแล้วชั้นสาม
โคตรปากหัว มึงเล่น assassin เยอะเกินไปมั้ยเนี่ย ยึดอยู่ท่านผู้ชม
Have eyes on hostile sniper.
ยึด
เอ้ยนั่นยิงแม่งเลย
โอ้ยตีน เพื่อนตายละดีละโชคดีโชคดี
เราแล้วเดี๋ยวนะ
เอ้ย It's raining
ครับ อ่า
ไป
ยิงฟรีได้เลย
หายเลย
โอ้ยโอ้ย
Objective Delta is now under our control.
อุ้ย
ช่วย
ไอ้ที่มึงสบายใจเลยพอกูจะยิงมึงก็วิ่งยิงเหมือนลูกอ่ะ โอเคคุณเริ่มกลัวแล้ว
รถถัง
โอ้
เฮ้ยยิง
โอ้กูไม่ต้องยิงละ
อันนี้
โอ้
ด้วย
เฮ้ยมึงก็ขึ้นมามึงรู้ไต่กูแล้วเนี่ยตกไม่ตกโอ้ เกือบตกละแม่ง อันนี้มันจริงมันจริง มันจริง
ขอแค่สอง
มาเสร็จกูแล้ว แต่ก็ไม่ใช่เลย จริงๆไม่ค่อยเก่งเกมแนวนี้นั่นเนี่ยเกมแนวเกมแกเหอะ กูหมอบใต้รถก่อน
ขับรถเลย เยี่ยมเลย
โอเคเดี๋ยวก็มึง ขึ้นรถดิมึงไม่ยอมขึ้นให้กูอ่ะโอเคขึ้นได้ละใครเมื่อกี้ใครยิงกู
รัน
We've just neutralized Objective Delta. Thank you.
เดี๋ยวรถขึ้นก่อน
Just west of where you're at,
เดี๋ยวเราไป ยึดจุด E กันดีกว่า
spotted hostile machine gun.
ไม่ไปยึดจุด E เดี๋ยวไปจุด E It's raining man แกล้งยิง
อุ้ยห่าง RPG เฉียว
โอเค RPG เฉียวตูด เอา
เอาแล้วมึงไปขวางเขาอีก
ไม่ได้ขวางไอ้คนดูไอ้ควาย บักคำดาบ บักคำนี่นี่มันบักคำ ไปเจอหำตัวเอง
แกล้งมันไหม แกล้งพี่
ได้ด้วยเหรอ ฮิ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 เดี๋ยวน้ำตาย
ได้
แล้วกูทะลุได้ไหมเนี่ย เออ กูก็ออกไม่ทัน มันโคตรชั่วเลยแม่งแกล้งเพื่อนมาไป เป็นมัวชักช้าอยู่ใหญ่ มัวชักช้าอยู่ใหญ่อะโจอะโช อะโชนอนอนี่กว่านี่
We've just lost objective
นี่กว่านี่จักแร้เปียก ไปแล้วเดี๋ยวก่อน
There's an enemy anti-tank forces west of
แป้งโหไปโฆษณา ยัน
ไม่หมายถึงอันใหญ่ ไม่โอ้ของมัน
เห็นละเห็นเต็มตาละ โอ้ มึงก็มาชักตรงนี้พอช่วงที่มีสไนแบบต้องใช้สไนเนี่ยแม่งไม่เผือกเสือกเป็นสายไปแล้วแล้วพอไม่ใช้สไนเนี่ยมันเสือกไม่ได้เราเป็นอาสะ
สไนเปอร์ เป็นหมอ ที่มีปืนยิงระเบิด
อันนี้ไม่ใช้กับศัตรูได้ไหม
ได้แค่ไปดู
โอ้โหแค่ไปอยู่ มัน
เรื่องไก่นะ
เอาต้องใกล้ๆกูยิงไม่หมดจริงๆแล้วแต่ GTA ตูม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 หัวจกมือเขาก็จกตาละ โอเคไม่ใช่ ไม่จกได้ยัง
เดิมเลย
โอเค โอ้เลยฟาด
ขวามาแล้ว
โอ้ ไอ้ซาไน
อะไรเกิน
มันก็เก่งเกิน ถ้ามึงจะเล่นอย่างนี้มึงไปเล่น sniper อีไลมึงมาเล่นสไปเนอร์อีควายเหอะ อ้าวแม่งยึดกันไปหมดแล้วเนี่ย
เป็น engineer ดิ
ยึดกันไปหมดแล้วเหรออย่ารีบดิ เราเป็นคนจีนเราชอบกินหมา
ไอตัว
นี่ มึงก๊อปเนสเล่มากินติมกันไหมน้อง เอ้ย
รถเกาะกำตัน
เปิดประตูสู่อาเซียน โคตรเท่อะแอบในไอติมมอทำไม แอบใน เนสเล่ไอศครีมทรี นี่ดี โอเคไม่ขึ้นละ
แล้วนั่นไงมาละ
สมอ เอาฟื้นคืนชีพคนไข้
โดนลงมาเลย
เจะเป็นเนี่ย
เอ้ย
วิ่งละวิ่งละ เมื่อ แล้วกูโดดลง นี่กูก็โอ้มึงจะเก่งกันไปไหน
ยืมหน่อยใช้สายนี้เงี้ยยืมบ้างปะ
เดี๋ยวคุณนี่จะเล่น โอ้อย่าดึงมากไม่เต็มหน้ากู นี่อ่ะ engineer โอ้เราก็งงอะไรวะชิบหายมดกัดใคร โอ้ย ชิบหาย เยอะมากมดกัดใคร
บ้อง
มีศูนย์เล็งด้วยเหรอ มึงจะอะไรขนาดนั้นเนี่ย
สามารถวาดรูปได้
Let's go อ๋อ
นะคนไม่ชอบไว้วาดรูป
วาดรูป
วาดรูปรวยมาแล้ว
จริงเหรอ
คนส่วนใหญ่ก็จะชอบวาดรูป
โอเค เราจะวาดรูปสิ่งที่เราจะอยากได้ มันก็คือ แป๊บนึง นี่อย่างกับ Pixel Painter กูยังดูตัวเองไม่ออกเลยว่าอะไร
ไว้ทำ
ฮะ นะ ไม่เสร็จต้องสร้างสรรค์ผลงานให้ดี เหนื่อยมาก ต้องวาดให้ดีอย่างนี้ดู นี่คือวิธีวาดกล้วยเหมือนฉัน
เฮ้ยวาดเหมือนเราเลยเขาก็วาดอย่างนั้น
ไม่มีใครวาดอย่างนั้นหรอก ดูไม่ออก
ก็เขาวาดรูปมันเขาวาดรูป มัน
no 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 ไม่มีเวลาแล้ว เอาไปใส่ศัตรูอะไรวะ
เพราะ
เอ้ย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  วันนี้จะมาหลอนเสากันนะครับ
เขาทำเขาครับ
พังเสาครับ อย่างแรกเนี่ยเราจะมาชำแหละเสา ที่ได้รับทุนการสร้างมาประมาณ 3-4 วันนะฮะเราจะมาพังโดยไฟอันหนึ่งนะฮะไฟแบบสเปรย์ไฟ ผมก็ดู นะฮะปู มึงไม่เป็น
เครียดเลย
โอเค ไปละ
Enemy LAV north of your location.
โอ้หลีฟ้า
นี่
ฮัลโหล
เจสกา นั่นไง
โอ้หลีฟ้า
ขึ้นมา เลย เลยเลย
หาไม่เจอเลยให้ยิง โอ้ไม่อยากเจอแล้ว เจอไปแน่
ได้
รถถังเหรอ
นั่นไงรถถัง
โอ้ เฮ้ยมึงทำอะไรกับศพกูเนี่ย เอ้ยขอโทษอย่าทำอะไรกับศพกูเลย คือมึงทำกับศพกูนี่
เฮ้ยนั่นไงฮอ
เป็ดโก เจเนียน มุย RPG มาพอมา ใครกลัวมึงวะ โอ้วัวมึงนี่แหละใครกลัวก็กลัวเลย โอเคดูหาฮอก่อนคุณผู้ชม
นี่ไงข้างใน
We're taking control of objective Delta.
เตะผู้กองยิงเข้าตาอุ้ยหายเหมือน
โอเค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 กูจะไม่ไปตรงนั้นอีกนะ ไปแล้วเห็นอนาคตเลย ไอ้นี่ก็วิ่งไอ้นี่กลัวเลยกูเห็นอนาคตกูละ เดี๋ยวเราไปหาไอ้พวกนั้นกัน
มุมเราจะสั้นนะแต่ถ้ามุม จะด้านหลังแม่งโคตรยาวเลยเพราะเราอยู่ใกล้กัน
โอเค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 
ไปมันยิงไป
นี่เนี่ย ไม่ใช่ โอ้ยเกือบยิงระเบิดแล้วเนี่ย
นั่นไงนั่นไง
หมูชี่
แม่งใช้ฮอลงมานี่เอง
เอ้าไม่บอกว่าจะยิงเหรอไอ้นี่นี่ไม่ทำให้เราเป็นโอเคเลย โอเคเห็นแล้ว ก็คือที่จะตรงนี้ โอ้โหไม่หนึ่งเนียน คือไม่มีใครเห็นมันเลยเอ้ยไม่มีใครเห็นมันเลยนี่มี่
ตายเลย
เล่นซักไม่มีใครเห็นมันเลย
มันยิงอยู่มันยิงอยู่ไอ้พวกนี้ขึ้นฮอมายิงอยู่
ตรงไหน เปิดไปก่อน มีเปิด ยิงติดใช่ไหม
ปาระเบิดไปก่อน
อู้เพื่อนเรา ตกใจตลอดเลย เราคิดสั้นเราคิด ผมไม่เคยคิดว่าผมจะคิดสั้น
กระโดดลง
ผมคิดว่าผมคิดได้แค่คิดยาวๆ
ยิงเลย
ยิงหำมาเลยหำมือ ลง We bought to the land We bought to the land cause we bought to the land แปลกได้เด้อ เวียเห็นอนาคตผมอีกทีนะครับ อาจจะ มันปีนไม่ได้
อ๋อมัน
โอเคไหน
ไม่ได้หออ่ะ มันยิงลบ
ที่ไหน หนักก็โวย
อ๋อนั่นไงเออตกใจหมดเลยเพื่อนเรา
เรา มีบ้านเรานี่โอ้
หาเพื่อนเรากัน
โอเคได้ ไปไหนวะเพื่อน
อ๋อจะมานั่น ยิงเลย
ของใหญ่โอ้
ค่ะคิวแรกครับ
เฮ้ยโอ้โหเห็นแล้วเต็มตาให้เต็มตา
คิวแรกที่สอง
ติดไม่เป็นไร รีโหลดอีกทีนึง โอ้ยแพ้ ก็ต้องจบไปเพียงแค่นี้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ
ชอบไหม
ก็ชอบนะฮะชอบตรงที่ว่ามันกระโดดร่มสนุกดี ที่ตัวกระโดดร่มเนี่ยแหละที่อื่นไม่ก็ชอบตัวกระโดดร่ม โมฮะว่าก็บ๊ายบายนึงกันด้วยนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe บ๊ายบายพูดทำทำไมเนี่ย